สวัสดีค่ะ พบกับช่องหมามีคิทเช่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่ลูกเขยกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ มีไข่ต้ม น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำมันพืช หอมเจียว พริกแห้งทอด และผักชีค่ะ น้ำมันพืชลงในกระทะ พอน้ำมันร้อนใส่ไข่ที่เราต้มไว้นะคะ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ทอดไข่ให้มีสีเหลืองทอง โอเคค่ะ ไข่เหลืองดีแล้ว ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ จากนั้นใช้น้ำมันที่ทอดไข่นะคะ มาเจียวหอมต่อ ตักน้ำมันออกบางส่วนนะคะ จากนั้นใส่หอมลงไปเจียวเลยค่ะ ถ้าจะทอดพริกควรทอดหลังสุดนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะเผ็ดค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้หอมเจียวกรอบนะคะ คือใส่เกลือขยำหอมเล็กน้อยนะคะ ก่อนเจียว เจียวจนเหลืองเลยค่ะ ไว้สำหรับโรยหน้านะคะ ต่อไปเป็นน้ำราดไข่ลูกเขยนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียก จากนั้นตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ ให้ได้3รสค่ะ ไข่ลูกเขยนะคะ จะเน้นหวานนำนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เคี่ยวจนน้ำราดเหนียวหนืด จากนั้นนะคะ นำไข่ที่ทอดแล้ว
ปวดนี้ไม่ไหวแล้ว
มาผ่าครึ่งค่ะ
หลังจากที่หมายกินน้ำในขันนั้น
แม่บ้านนี้ใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ
ในเช้าของวันนั้น
ผ่าไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ววางใส่จาน จากนั้นนำน้ำราดมาราดบนไข่เลยนะคะ
และเสียใจเป็นอย่างมาก
แต่ถ้ายังไม่ทานยังไม่ต้องราดก็ได้ค่ะ
ทำร้ายตน
โรยหน้าด้วยหอมเจียว ผักชี และพริกทอดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายมีประโยชน์ เด็กๆชอบค่ะ